ครับก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ รีทัชตกแต่งแก้ไขรูปภาพนะครับ ด้วยโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เทคนิควิธีการลบเส้นผมบนใบหน้ากันนะครับ เวลาเราถ่ายภาพนะครับ บางครั้งก็จะมีไรผมนะครับ หรือเส้นผมนะครับ ปลกอยู่บนใบหน้าแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถแก้ไขนะครับ ได้ด้วยเครื่องมือตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Spot Healing Brush Tool ตัวนี้นะครับ พอเราคลิกเลือกนะครับ เมาส์เราก็จะเปลี่ยนเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ ทีนี้มันจะมีฟังก์ชันนะครับ ปรับแต่งนะครับ ด้านบนนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเครื่องมือที่เราเลือกนะครับ แล้วก็ ตรงช่องนี้นะครับก็คือการปรับแต่งนะครับ ตรงนี้คือขนาดนะครับ เราสามารถปรับขนาดนะครับ ให้ใหญ่หรือว่าเล็กลงตามที่เราต้องการนะครับ เห็นไหมครับ นี่มันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ว่าในการลบเส้นผมนะครับ เส้นผมมีขนาดเล็ก เราจะใช้วงกลมขนาดเล็กนะครับ เพื่อให้เหมาะกับลักษณะงานนะครับ อาจจะสักประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรง hardness ตรงนี้ให้ปรับเป็น0นะครับ จะได้ ลบแบบเป็นธรรมชาตินะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้ ให้เรา คลิกเมาส์นะครับ คลิกค้างไว้แล้วก็ลากไปตามเส้นผมแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะทำการเกลี่ยแล้วก็ลบให้นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ใครยังไม่ชำนาญนะครับ ก็อาจจะค่อยๆลบไปทีละส่วนก็ได้นะครับ ค่อยๆลบไปทีละส่วนแบบนี้ก็ได้นะครับ นอกจากลบเส้นผมแล้วนะครับ เรายังสามารถ ลบจุด บนใบหน้าได้นะครับ เหมือนตรงนี้นะครับ มีจุดดำๆอยู่เราก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะจางลงนะครับ อาจจะคลิกสัก2ครั้งก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ นอกจากจะลบเส้นผมแล้วนะครับ เรายังสามารถนะครับ ลบตรง background นะครับ เหมือนบริเวณนี้นะครับ background มีสีขาวนะครับโผล่ออกมานะครับ เราอาจจะใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ แต่เราต้องปรับขนาดให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ เราก็ลากเมาส์ลบไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เหมือนตรง background ตรงนี้นะครับ มีช่องลม ติดมาด้วยนะครับ เราก็สามารถลบได้นะครับ ด้วยเครื่องมือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ภาพที่เราตกแต่งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่มีลายผมหรือเส้นผมนะครับ อยู่บนใบหน้าเลยนะครับ ถ้าเราเทียบกับภาพ ต้นฉบับดูนะครับ นี่นะครับ นี่คือต้นฉบับนะครับ สังเกตดูว่า จะมีเส้นผมอยู่บนใบหน้า และก็ อันนี้คือภาพที่เราตกแต่งแล้วนะครับ ครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ลองไปหัดทำกันดูนะครับ ก็ขอขอบคุณผู้รับชมมาในณที่นี้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ